โอเคครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sitter นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนลง skin จี ที เอ San นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีสามแอปนี้ครับให้ลงนะครับ ก็คือ ที เอ็กซ์ ดี แล้วก็ จี ที เอ นี่ครับ แล้วก็ ZArchiver นะครับ ส่วนแอปนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนแอปสองแอปนี้ครับไปใน Play Store นะครับ ไปหาดูเอาเองนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ อ่า แล้วก็กดไปที่แอป ZArchiver คือแอปนี้นะครับ แอปสีเขียวนะครับ ไปครับ อ่า พอเราเข้ามาใช่ไหมเอ้ย มันจะเป็นหน้านี้ครับ อยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ปั๊บ นี่ครับ ก็คือ skin ผมจะลงนะครับ ก็คือแจก skin ดารุมะนะครับ อ่า ไปครับ กดหนึ่งครั้ง อันสองนะครับ เพื่อแตกไฟล์ครับ ปั๊บ ก็ให้ใส่รหัสเป็นชื่อช่องผมนะครับ ก็เป็นตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับ S I T T E R S นะครับ Sitter นะครับ ปั๊บ โอเคครับ รอครับ อ่า ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ ก็คือโรงเรียนดารุมะนะครับ นี่ก็คือ นี่ครับ ก็คือมันจะมีไฟล์ข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เออ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นชื่อใส่ชื่อตัวละครนะครับ ไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเอาชื่อตัวละครกันครับ ผมขอตัดคลิปไปตรง เดี๋ยวชื่อตัวละครนะครับ อ่า พอเราเข้ามาในแอปนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันครับ หรือพิมพ์ตามมาเลยครับ เขียนว่า นี่นะครับ ไอ ดี Sam นะครับ อ่า ไปใน Play Store ได้เลยนะครับ เนี่ยก็เป็นชื่อตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ ผมจะเอาชื่อของตัวนี้นะครับ ปั๊บ M I C C E R นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ในนี้นะครับ ปั๊บ นี่ครับ ไปหาไฟล์ที่ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นตัวละครนะครับ กด กดค้างครับ แล้วก็ไปที่นี่ครับ rename นะครับ ปั๊บ กดหนึ่งครั้งครับ ลบอันนี้ออกครับ เป็นอะไรครับ M M เลยนะ M A C C E R นะครับ โอ้ M A C C E R ครับ แล้วก็โอเคครับ ปั๊บ อ่ะ พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่แอปนี้นะครับ นี่ครับ แอปสีดำๆนะครับ จี ที เอ นะครับ กดไปครับหนึ่งครั้ง รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดคำว่า Open นะครับ อ่า พอเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ไปที่ Android Data และ Rockstar นะครับ นี่ครับ แล้วก็ไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี จี ที เอ สาม นะครับ อ่า พอเราเข้าหน้านี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดตรงสามขีดข้างมุมขวาบนนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ปั๊บ แล้วก็อันสองครับ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดตรงนี้ห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ครับ ไฟล์ดารุมะนะครับ เนี่ย กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ กดตรงที่เราเพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นตัวละครที่เราชอบนะครับ ไปกดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คำว่านะครับ S E L E C T นะครับ กดไปครับ ปั๊บ อ่ารอสักครู่นะครับ อย่างที่สองครับก็ไปที่แอปนี้นะครับ เอ้ยอย่างที่สามดีครับ เออ แอป ที เอ็กซ์ ดี นะครับ อ่ากดเข้าไปหนึ่งครั้งครับปั๊บ อ่าอะไรนี้รอพอสักครู่นะครับ อุ้ย ขออนุญาตแป๊บนึงครับ อ่าพอเราเข้ามาใช่ไหมครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามุมขวาล่างนะครับ ก็จะมีเหมือนรูปแฟ้มมาที่อย่างนี้ครับ กดไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ Android นะครับ Data แล้วก็ไปที่ Com The Rockstar นะครับ ปั๊บ ไฟล์ แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี นะครับ แล้วก็ จี ที เอ สาม นะครับ ติ๊กหนึ่งครั้งครับ แล้วกดคำว่า S E L E C T นะครับ ปั๊บ รอสักครู่นะครับ อืม อ่ะ พอเราเข้ามานี่ใช่ไหมครับ กดตรงบวกมุมขวา มุมขวาล่างนะครับ อ่ะ กดไปหนึ่งครั้งครับ โอเค แล้วไปที่อันบนครับ อันแรกเลยนะครับ ปั๊บ แล้วก็กดที่อันสองครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ที่เป็นดาวน์โหลด ดาวน์โหลด skin ตัวละครไว้นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ โรงเรียนดารุมะนะครับ กดไปหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ลง ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ปั๊บ นี่ครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ปั๊บ เห็นตรงนี้นะครับ แล้วกดติ๊กถูกไปครับ กดอันสองครับ โอเคครับ อ่า เราก็สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนไปลงอันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พอเราเสร็จนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้มันลงตัวเป็นแปลว่าเหมือนเสื้อผ้าสกินสีต่างๆนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะ พอลงเสร็จนะครับ ก็กดโอเคครับ ปั๊บ ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
อ่า พอเราลง skin เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นตามที่เราลงไปเลยนะครับ ก็เป็นดารุมะนะครับ นี่ครับก็เท่เลยนะครับ อ่า ก็ใครอยากลง skin นี้ก็ไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผมแจก skin นี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับเวลาผมลงคลิปนะครับ ก็บ๊ายบายครับทุกคนเยิ้มๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หรือใครอยากผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอโทษที่อาจจะล่าช้าไปหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ